อ่ะ Pioneer เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องญี่ปุ่นไฟร้อยนะครับ ผมไม่มีเครื่องโพโนลองนะครับ ก็ลองสดเลยแบบนี้นะครับ ลองให้ดูนะครับ เครื่องญี่ปุ่นนะครับ ไฟร้อยแปลงไฟให้แล้วนะครับ เสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ เสียบไฟร้อยสองร้อยยี่สิบได้เลยนะครับ หัวเข็มมีนะครับ ตุ้มถ่วงมีหัวเข็มมีนะครับ ต้องเอาสายนี้ไปเสียบนะครับ สายมีครบนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูที่ตรงหัวเข็มนะครับ หยุดแล้ว reverse กลับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แผ่นหมด reverse กลับเองได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ภายนอกสวยเลยครับตัวนี้นะครับภายนอกสวยเลย มีตำหนิที่ฝานะครับ ฝาด้านบนนะครับแตกนะครับแตกร้าวนะครับ อ่ะเวลากลับก็ คัดกลับมาได้นะครับ อันนี้คือหยุดแล้วนะครับแผ่นมันจะค่อยๆหยุดเองนะครับ อ่ะนี่ผมปิดละ ถ้าถ้าเล่นจนหมดแล้วมันก็ reverse กลับเองนะครับเครื่องนี้นะครับ โอเคครับไฟสองร้อยยี่สิบนะครับเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับเครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ คุณภาพไม่ต้องพูดถึงครับ อ่า ตำหนิไม่มีอะไรเลยครับตำหนิมีแค่นี้นะครับตำหนิมีแค่ฝาร้าวนะครับ ฝาแตกร้าวนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่าโอเคครับขอบคุณครับ